บัวขาว เวลามาแต่ไสลูก ไปไล่ไปไล่รถบ่ ไปไล่รถนำทางติ ดื้ออะไรได้ใส่ปากไว้บ่ ดื้อคักเนาะ บอกว่าอย่าไปไล่รถเพิ่นสิเอามีดใส่หัว เอาค้อนตีว่าซั่น เห็นหมาตัวหนึ่งถือกันฟันอยู่ข้างทางแม่นไปไล่รถก็บ่จัก อย่าไปหาไล่รถเพิ่นเข้าใจบ่ เพิ่นสิตีสิฆ่ามันสิบ่ได้หยังเป็นหมา เข้าใจบ่ อยู่คือหูคือจังบักตืดนี่ มาตืด อยู่หูคือบักตืดนี่นะ อยู่หูคือบักตืดนี่เด้อ มาตืดเนาะนั่นดินั่นดิ นั่นดิ <laughs> ท่านได้กินข้าวว่าท่านได้เย็นอยู่ รอข้าวเย็นก่อนเด้อ ต้มไปแล้วต้มไปแล้ว เพิ่นเหยียดขี้ข้านเฮ้ยคักเนาะเจ้าเนาะ ไปอาบน้ำเด้อมื้อนี้เด้อไปโตนสาเด้อ พาน้องไปลงน้ำอาบน้ำอยู่สาเด้อ มันเหม็นแล้วเข้าใจบ่ เข้าใจบ่ตืด ไปอาบน้ำเลยพาน้องไปอาบน้ำเลย เมีย พากันไปอาบน้ำเด้อมื้อนี้เด้อ พากันไปอาบน้ำเด้อมึงบ่ต้องเลยบ่ต้องเลย ไปอาบน้ำเลยมื้อนี้ แดดแล้ว พากันไปลอยเล่นน้ำอยู่พุ่น พากันไปลอยน้ำอาบน้ำ น้ำบ่อาบหลายมื้อมันเหม็นเข้าใจบ่ บ่ต้องเฮ็ดจังซั่น ต้องเฮ็ดจังซั่นเลย พากันไปอาบน้ำเด้อมื้อนี้เด้อ พุ่นน่ะ บู๊ยสามสิงกระทิงทอง เฝ้าสวน ยามมื้อคืนก็เห่า อุ่นใจย้อนสามสิงนี่แหละจ้ะ ว่าน ก็สิได้กินแล้วข้าวก็สิได้กินแล้วใจเย็นๆ ต้มข้าวให้ คันบ่ต้มก็กินบ่อิ่ม <laughs> จ้ะเหยียดขี้คร้าน เป็นเพิ่นคักเนาะ อย่าไปไล่คนอีกเด้อลูกเด้ออย่าไปไล่คนอีกเด้อเข้าใจบ่ จ้าสาวจีจี้ปลูก บัว เอาไปมาบัวบ่มีแล้วจะ <laughs> เรียนน้อยๆหนึ่งสิใหญ่นำบ่นี่สิใหญ่ก็ คือซื้อมาที่แรกงามอยู่ ปลูกไปปลูกมาโดนมือไปมือมา เรียนน้อยๆนึงวัดนี้ เดี๋ยวนี้ก็เหลือซ้ำนี่ บัวสวยงาม นี่เอาบัว บัวขาวจ้ะบัวใหญ่ บัวหลวงมาปลูกซะเลย ซื้อบัวอยู่ตลาดมาปลูกมันบ่ขึ้น ปลูกต้นไม้ไปจ้ะ แนวอยากแนวกิน เลี้ยงบัว เลี้ยงบัวหลวง เลี้ยงไว้บัวหลวงจ้า กำลังแผ่นั้นกำลังหัน เพาะกำลังติด สาวจีจี้กะ ปลูกต้นไม้ไว้จ้ะ น้ำสวนยางน้ำปลาสวนยาง ปลูกต้นสักไว้แน่ ต้นสัก ต้นดู ต้นพะยูงต้นพะยูงกันต้นพะยูง งามแล้ว ปลูกอยู่ในป่ายางเลยจ้ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะจ๊ะขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เขามาชมมาให้กำลังใจขอบคุณและสวัสดีจ้า